สวัสดีค่ะ กลับพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะหยกจะมารีวิวคันนี้เลย TOYOTA CAMRY นะคะ สองจุดศูนย์ จี คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้ารถหรูระดับ วี ไอ พี ในตำนานนะคะ มาดูกันเลย ตัวเรือนนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นสีเทาหรูหราแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยคุณลูกค้าโคมไฟนะคะ มาเป็นใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็กันชนหน้านะคะ มี ไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าระบบไฟยังติดทุกดวงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าคันนี้มีเซ็นเซอร์กันชนด้วยคุณลูกค้าถึง สอง จุดด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นคันนี้จัดหนักจัดเต็มจริง มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Toyota เลยคุณลูกค้าสีเงินนะคะ เข้ากับตัวรถด้านนี้แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางคันนี้จะอยู่ที่ ขอบ สิบหก แล้วก็ปียางจะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณลูกค้าดอกยางยังถือว่าโอเคเลยนะ ใช้ได้หลายปีอยู่นะคะ มาดูด้านข้างกันก่อนนะคะ ด้านข้างสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วด้วย ลืมบอกนะคะ ว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในกันเลยนะคะนี่ยางก็คือแน่นๆอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ดูเม็ดองเม็ดอาร์คสวยงามเลยนะคะ คันนี้เม็ดกลมไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลย คันนี้คือแบบสวยงามมากคุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ จะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคุณลูกค้าแต่สภาพนะคะสมบูรณ์แบบเลย มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ สีก็จะเป็นสีดำตัดด้วยลายไม้แบบนี้คุณลูกค้าหรูหรามาก ด้านนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ นี่เปิดให้ดูอีกด้านหนึ่งแบบนี้เลยคุณลูกค้ายางอันนี้ก็คือยางแน่นๆทั้งสองด้านเลยนะคะ และดูเม็ดอาร์คด้านนี้สวยงามไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แต่รับประกันเลยคุณลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ มาเป็นสีดำตัดด้วยลายไม้เหมือนกันสวยงามนะคะ ไม่มีตำหนิเลย แล้วก็นี่มีม่านบังแสงแบบนี้ให้ด้วยบอกแล้วว่า หรูหราระดับ วี พี นะคะ คันนี้รถเก๋งขนาดใหญ่เลยคุณลูกค้ามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็หรูหราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ ไฟท้ายนะคะ ระบบไฟยังติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้วยกันถึง สี่ จุดเลยลูกค้า เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ นี่คุณลูกค้าท้ายนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องที่โผล่ไปตรงห้องผู้โดยสารด้วยนะคะ นี่สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลยคุณลูกค้าคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะคะสมกับเป็นรถบ้านมือเดียว เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้มีอะไรให้บ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีแม่แรงให้นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ให้เลยหนึ่งอันนะคะ ไว้ใช้ฉุกเฉินเลยคุณลูกค้าอุปกรณ์ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านกันบ้างคุณลูกค้า เปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแน่นอนนะคะนี่ด้านนี้นะคะ ยางก็คือยังแบบไม่ย้วยนะคะ แล้วดูเม็ดอาร์คเม็ดกลมสวยงามนะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นอีกเช่นกันคุณลูกค้าด้านนี้ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้ สีเดียวกันคุณลูกค้าสภาพสมบูรณ์แบบอีกเช่นเดียวกันนี่มีม่านเหมือนกันนะคะ สภาพคือสมบูรณ์แบบเลยคุณลูกค้าคันนี้ใครกำลังตามหารถเก๋งสี่ประตูที่แบบหรูหราหน่อยนะคะ แนะนำคันนี้เลยคุณลูกค้าอามาดูด้านสุดท้ายนะคะดูเม็ดอาร์คเขาสวยงามมาก ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยคุณลูกค้าคันนี้ รับประกันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วดูแผงข้างด้านนี้ก็สวยงามอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนปุ่มตรงนี้ไม่มีปุ่มไหนหายไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอ่าภายในกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีเบจผสมสีดำนะคะ สวยงามหรูหราเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นแบบ push start แล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction คุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ สภาพพวงมาลัยสวยงามคุณลูกค้าตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้หรูหราแบบนี้เลยนะคะตำหนิไม่มีเลยนะคะ แล้วก็การบังคับพวงมาลัยนะคะ ไม่มีตำหนิอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ มาเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ ระบบทุกอย่างเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกนะคะ ระบบของเขาที่เป็นออโต้คุณลูกค้า นี่ระบบของเขาก็คือยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกัน มาดูในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลมาเป็นสีดำสะอาดสะอาดแบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มาพร้อมกับแอร์สองตอนที่เย็นฉ่ำๆไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่ม แล้วก็ในส่วนของ media คันนี้นะคะ ก็จะสามารถฟังวิทยุได้คุณลูกค้า ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมา test เสียงของเขาด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยกันดีกว่า นี่คุณลูกค้าระบบไม่มีรวนเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติเลย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแอร์แอร์คันนี้เป็นระบบ dual ด้วยคุณลูกค้าเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ
แล้วก็
คุณลูกค้านี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มอ่าม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ กดได้เลย นี่แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าเขานะคะ ก็จะขึ้นเป็นออโต้แบบนี้เลยคุณลูกค้า ระบบยังไม่พังเลยนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้นะคะ มีที่ จุดบุหรี่ให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดได้อีกเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลย แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายสะดวกสบายทางเรามีรับประกันด้วยคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เปิดมาได้อีกเช่นเดียวกัน นี่ก็จะใส่ของได้เยอะเลยคุณลูกค้าด้านในนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเป็น wireless charge ด้วยคุณลูกค้าคันนี้นะคะออปชันไม่ใช่เล่นๆเลย มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างเบาะคันนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลหรูหราแบบนี้เลยนะคะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนฟองน้ำไม่มียุบตัวนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยคุณลูกค้า เดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันเลยนะคะ นี่กดปุ๊บเลื่อนปั๊บเลยคุณคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของด้านข้างคนขับนะคะ ก็ยังมีปุ่มให้กดแบบนี้เหมือนกันนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่ากว้างขวางสะอาดสะอ้านมากนะคะเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับด้านหน้าเลย ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ สามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนเก๋ๆแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีที่เปิดสามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยคุณลูกค้า แล้วก็นี่คุณลูกค้ามีช่องนะคะ สามารถทะลุไปที่เก็บของด้านหลังแบบนี้ได้เลย สามารถวางไม้กอล์ฟก็ได้นะคะ หรือว่าอะไรที่มันยาวๆก็วางได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางมีแอร์สองตอนแบบนี้ด้วยนะคะ แอร์ด้านหลังก็คือยังเย็นฉ่ำๆนะคะ คุณลูกค้าย้ำกันอีกทีใครกำลังตามหารถเก๋ง วี ไอ พี นะคะ ระดับผู้บริหารหยกแนะนำคันนี้เลยคุณลูกค้าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ เครื่องเดิมๆจาก Toyota นะคะกรอบเครื่องสวยงามไม่มีแตกห้องเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึม ฝากระโปรงนะคะคุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนเม็ดอาร์คสวยงามเลยนะคะ แล้วก็รอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ อาจจะมีรอยขันบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอย แต่รับประกันเลยคุณลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็ขนาดเครื่อง สองพัน ซีซีนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์กันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถหรูระดับผู้บริหารในตำนานนะคะ นั่นก็คือ TOYOTA CAMRY นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเจ็ด คุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวด้วย เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษเลยเฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ภายในภายนอกคันนี้คือสวยแทบไม่มีที่ติเลยนะคะ แล้วก็ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกัน ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CarCenter Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter Channel สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลย วันนี้นะคะหยกขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง ยู วี ค่ะ คุณลูกค้ารับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.